สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันศุกร์ที่ 24 มิถุนายนนะครับ ตอนนี้ 8:19 น.นะครับ ดูภาพรวมของ XAU นะครับ Dollar Index นะครับ Bitcoin Ethereum แล้วก็เดี๋ยวดู USOIL ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราดูคำถามที่นะ คุณจอยนะ คุณจอยถามว่านะครับ จะไหลลงต่อหรือเด้งก่อนนะครับ หรือเด้งไปทาง 3032 ก่อนนะครับ เอาอย่างนี้นะครับ ถ้าใครจะถามนะครับ ก็บอกตำแหน่งตัวเองมาก่อนนะ เพราะว่า บางทีการที่เคลื่อนไหวไปทางไหนเนี่ยนะครับ มันจะมีผลไม่เหมือนกันนะครับ เอาตัวเองเป็นหลักก่อนนะ บอกว่าถ้าติด ที่ผมถามว่ามีฐานะราคาไหนเนี่ย คืออยากรู้ว่า ติดราคาไหนนะ จะได้บอกได้ว่ามันให้ทำอะไรได้ประมาณไหนนะครับ คือลักษณะประมาณของคุณจอยเนี่ย ถ้าติด buy อยู่ 2830 เนี่ย ก็ยังลุ้นเล็กๆได้นะว่าอาจจะมีเด้งกลับให้นะครับ แต่ว่าถ้ามันเด้งไม่ถึงจริงอาจต้อง sell hedge ไว้ตอนที่มันเด้งไม่ผ่าน 1825 นะครับ ทีนี้ถ้ามันลงไปไหนนะ เดี๋ยวผมอธิบายนะครับ ให้ฟังนะครับ ลักษณะ แบบนี้นะครับ ก็มันทำ low ใหม่ พอทำ low ใหม่เนี่ย มันก็จะมีโอกาสจะย่อลงมาได้อีกนะครับ ก่อนหน้านี้เรากรอบการเทรดเราอยู่ตรง low นี่นะฮะ 1805 high อยู่ที่ 1857 นะครับ หลายวันที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้เป็น sideway down นะครับ แล้วก็เด้งไปนะครับ sideway down แล้วก็เด้งไป คือเมื่อคืนเนี่ยมันลงมาเกือบหลุด low นะครับ ลักษณะเกือบหลุด low เนี่ย เวลามันเด้งกลับไปเนี่ย โดยส่วนใหญ่จะไม่ new high แต่ว่ามันเด้งไกลพอสมควรนะครับ เมื่อคืนน่ะถ้าเรา sell ลงมาเนี่ยแล้วไปปิดมันก็ลากเราไปไกลเกือบถึง high เลย แล้วก็ทิ้งมาใหม่ นะครับ อันนี้เราเรียกว่า sideway down นะครับ ภาพแบบนี้ มันจะเกิดในช่วงที่เป็นภาพ sideway ในกรอบใหญ่นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าจริงๆกรอบก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีกรอบแท่งใหญ่อยู่ตรงนี้ นะครับ ชุดนี้ก็เป็นกรอบ sideway เพื่อจะเลือกทางเพื่อจะขึ้นต่อหรือลงต่อนะครับ ตอนนี้มันออกได้ทั้งสองหน้านะครับ คือให้สังเกตแบบนี้ ถ้าเขาจะ ขึ้นต่อนะ ไม่ควรย่อหลุด 15 นะครับ ไม่ควรย่อหลุด 15 หมายความว่าถ้าตอนนี้ถ้ามันลงมาต่อเนี่ย มันจะลงมาทดสอบ Fibo ประมาณ 8% นะหรือว่าประมาณ 1815 นะครับ ทีนี้ในภาพที่ลงมาเมื่อคืนเนี่ยเขาเด้งขึ้นมาแล้วมันไม่ทำ high ใหม่อย่างเงี้ยเราเรียกว่าทำ high ที่ลงนะครับ ถ้าเราดูเอฟเฟกนะ อันนี้ขึ้นมาก่อนเด้งนะครับ แล้วก็ sideway down ชุดที่ sideway down เนี่ยมันลงมาเกือบหลุด low แต่ไม่หลุดนะครับเวลามันไล่ขึ้นเนี่ยมันมีโอกาสจะไม่ผ่าน high ได้ พอไม่ผ่าน high เนี่ยเมื่อคืน นะครับ ตอนที่ย่อลงมาเนี่ย ถ้ากรณีว่าเขาจะไม่ลงต่อเนี่ยเขาจะย่อไม่เกิน 6.8% แต่ถ้าเกินตรงนั้นน่ะมันก็จะย่อลึกมันก็จะกลายเป็นว่า มันก็จะ sideway down ลงมาต่อนะครับ คือถ้าเราดูภาพตรงนี้เมื่อวานนะถ้าใคร buy ไป นะครับ ถ้าใคร buy ตอนค่ำนะ แล้วก็ ไม่ได้ตั้งตัวกันทุนไว้หรือว่า trailing stop ตามไปเนี่ย เวลาเขาขายลงมาเนี่ยขายลงมาต่ำกว่าเดิมเนี่ยกลายเป็นว่าเราติดลบทันทีนะครับแทนที่ว่ากำไรใช่ไหม ในสภาวะแบบนี้นะฮะเราก็เน้นเทรดสั้นนะครับเพราะว่าเทรดยาวนี่มันจะไม่ได้เงินนะฮะเพราะมันจะกลับมาที่เดิม นะครับทีนี้ถ้าเอาช็อตใกล้ๆเลย นะครับเวลามันลงมาชุดหนึ่งเนี่ย มันอาจจะมีเด้งกลับไปบ้างนะมันอาจจะมีเด้งกลับไปบ้างนะ ทีนี้เวลาเราวัดเด้งเนี่ยเราจะวัดจาก low สุดท้ายนะตอนนี้ทำ low สุดท้ายไว้ ตอนนี้เหมือนพยายามมีแรงซื้อกลับมาแต่ลักษณะ การที่เขาลงมาแบบนี้นะครับ ลักษณะการที่มันลงมาแบบนี้นะครับเป็นเทรนเล็กๆเนี่ยแล้วอันนี้เป็นชุด เด้งและชุดย่อมาทดสอบ low เนี่ย มันอาจจะเป็นแค่ชุดเด้งนะครับมันอาจจะเป็นการ correction เป็น A เป็น B เป็น C นะแล้วเดี๋ยวมันจะลงมาใหม่ นะครับเดี๋ยวเราถ้าเราจะ sell เพิ่มนะ แนะนำว่าควรให้เขาเด้งมาก่อนนะมันมีโอกาสจะเด้งเหมือนกันนะ pattern แบบนี้ นะครับเหมือนจะทำ low แต่ไม่ทำเดี๋ยวมันก็จะเด้งขึ้นมาพอเด้งขึ้นมา เราก็จะดูเกณฑ์พวกนี้นะครับ30 33 36นะครับถ้ามันขึ้นมาแล้วมันยืนพวกนี้ไม่ไหวเราให้ sell ใหม่ที นะครับ stop loss ก็เป็น high เดิมนี่นะครับ ก็ให้ดูแท่งนี้ก่อนละกันนะเนื่องจากว่ามันมีโอกาสที่จะเป็น A แล้วก็ที่ออกข้างเนี่ยอาจจะเป็น B แล้วก็ไม่ทำ low ใหม่นะแล้วก็เด้งขึ้นมาแต่ถ้ามันลงไปเลยเนี่ยโอเคมันก็ลงไปทาง ต่ำกว่า20ก็ไปนั่น15ครับแต่มันมีบางครั้งเหมือนกันเวลาเทรนหลักมันจบชุดนี้มานะแท่งแดงยาวยาวยาวมาเนี่ยครับแล้วออกข้างเนี่ยมันเด้ง ขึ้นไปเลยถ้าเราไป sell ตามใกล้ๆเนี่ยกลายเป็นว่าเดี๋ยวเขาจะลากเรามาทางนี้ก่อน นะครับถ้าใคร sell มาแล้วนะ stop loss อาจจะต้องเหนืออยู่เหนือนี่แหละ ต้องมากกว่านะมากกว่า37เนี่ยนะ เพราะว่าถ้าเราเอา stop loss ใกล้ๆเนี่ยมันจะอาจจะกิน stop loss ง่ายเกิน นะครับแล้วแต่นะแล้วแต่ความเสี่ยงนะแต่ว่า ตอนนี้ถ้าเอาตอนนี้เลยนะครับมันเกิดได้ทั้งสองเคสนะมันจะหลุดลงไปเลยก็ได้นะหรือว่า ไปจะได้กลับมาก่อนนะครับเพราะว่าในเทรนหลักลงมาชุดเนี่ย นะครับโดยส่วนใหญ่เวลาถึงแนวสำคัญเนี่ยเขาจะออกข้างๆออกข้างออกข้างแล้วก็เด้งทีหนึ่ง นะเด้งทิ้งแล้วค่อยลงใหม่นะถ้าใครมองจะ sell เนี่ยผมว่าให้เด้งไปก่อนนะครับ ถ้ายิ่งเด้งไกลๆเนี่ยโอกาสที่ เราโดน stop loss นะครับเราก็จะได้เปรียบต้นทุนนิดนึงนะถ้าโดน stop loss จริงเราก็เสียไม่มากแต่ถ้าเรา sell ตรงนี้ sell ตรงนี้เลยนะ แล้วมันลากกลับมาทางเนี้ย37เนี่ยเราก็โดนไป หลายจุดเหมือนกันเนอะไหมฮะถ้างั้นนะครับสรุปว่า XAU นะครับภาพก็ยังมองว่ายังเป็น sideway down อยู่นะครับถ้าวันนี้เด้งไปไม่ผ่าน1837เนี่ย sell ทีนะครับ sell ทีนะ stop loss ก็เป็น high เดิมนะครับ target ไปไหนฮะต่ำกว่า 20 มี 15 ใช่ไหมครับ เดี๋ยวถ้าผมเห็นตัว high ที่เด้งไปเนี่ยเราจะวัดเป้าลงได้ชัดกว่านะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวอัปเดตภาพรวม ตอนที่เขาเด้งไปถึงแนวสำคัญวันนั้นแล้วก็ค่อย sell มา เดี๋ยววัดเป้าอีกทีนะครับ อัปเดตให้อีกทีนะครับ ล่าสุดเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะเป็น sideway up เล็ก ๆ นะครับ ถ้าผ่านตัว 1825 เนี่ยลุ้นมาทางตรงนี้ก่อนนะครับ 2930 เนี่ย นะครับ30 มี 33 36 นะ แต่ว่ามันคือการเด้งนะครับ มันมีโอกาสจะเด้งน้อยได้เหมือนกันนะ เด้งนิดเดียวแล้วก็ลงมาเลย นะครับสำหรับคนที่ติด buy ในโซนพวกนี้นะ ก็แนะนำว่าถ้ามันไปถึงทุนควรปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเข้าใหม่ตอน ที่เราเห็นแนว เข้าที่จะเป็นหน้าเทรดเราได้นะครับ แต่ถ้าตอนนี้เราผิดทางอยู่ ถ้าเขากลับไปให้เนี่ยควรปรับพอร์ตเลยครับ ปรับพอร์ตนะครับ ถ้า margin มันเหลือเยอะๆเราค่อยจะ พอร์ตเราจะดีขึ้น พอดีขึ้นเนี่ยเราจะได้แก้ง่ายขึ้น นะครับสำหรับคนที่ติดสูงๆนะครับ เหนือ 1836 เนี่ย ถ้าขึ้นไม่ไหวจริงๆต้อง sell hedge ไว้เลยนะ ยิ่งสูงยิ่งดีนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะติดลบน้อยลงน้อยลงนะครับ เดี๋ยวค่อยแก้ไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ อันนี้ตอบคำถาม XAU แล้วนะ ถัดมานะครับ อยากให้ดูตัว dollar index ประกอบหน่อยนะครับ dollar index มันก็เริ่มมี แรงขายมาใน time frame 1ชั่วโมงนะ ถ้าดอลลาร์มันย่อมาลึกๆนะครับ XAU น่าจะเด้งไปบ้างนะน่าจะ match กันพอดี ถ้าดอลลาร์มันย่อมาตอนนี้นะครับ XAU มันน่าจะเด้งกลับไปบ้างนะ คนติดดอยจะได้ออกบ้างนะ ถ้าติดไม่สูงมากนะครับ ถัดมา เรามาดูน้ำมันก่อนนะ น้ำมันผมว่ามันเริ่มจะกลับตัวกลับไปบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวถอยมาดูภาพใหญ่หน่อยนะครับ time frame day time frame day เขาลงมานะครับ หลายวันแล้วนะครับ แล้วก็แท่งเมื่อวานเริ่มจะทำไส้นะครับ แล้วก็เริ่มจะมีแท่งฟ้ากลับไปแล้วนะ เดี๋ยวลองวัดสัดส่วนดูนิดนึงครับ อันนี้เราเห็น low ก่อนหน้านะ high ก่อนหน้า เราวัดย่อเอา นะครับ แน่ๆละยืนเหนือแนว 6.8% นะครับ ถ้ายังยืนเหนือ 103 ได้นะมีโอกาสจะเด้งนะครับ ในภาพรองๆนะครับ น่าจะไปดูใน time frame ที่เล็กลงนะ ตรงนี้นะครับ mark ให้นอนไว้เส้นหนึ่ง ไปดูสักชั่วโมงหนึ่งครับ ที่ผมส่งไปให้พวกเราดูในกลุ่มนะ เดี๋ยวอธิบายกราฟนิดหนึ่งนะ คือเวลา เรา นะครับ จะดูการกลับตัวนะครับ มันจะต้องมีสัญญาณอะไรบางอย่างนะเป็นเกณฑ์ นะครับ ก่อนหน้านี้เขาลงมาหลายวันนะครับ ที่ผมส่งรูปนี้ไปนะ USOIL นะ คือจะอธิบายเป็นคร่าวๆแบบนี้นะครับณขณะเวลาเขาลงมานะเขาลงมานะครับ พอเวลาเขาจะกลับตัวเนี่ยเขาจะทำสัญญาณประมาณนี้ครับเขาจะมีแรงซื้อเป็นหนึ่งช็อตนะครับ เราเห็นว่ามันจะมีแรงซื้อเป็นแท่งฟ้าฟ้าฟ้าขึ้นมานะครับ แนะนำให้ดู time frame สัก1ชั่วโมงนะครับ ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นช็อตของการ correction นะครับเขาเรียกว่า correction นะ นะครับ การที่ correction เนี่ยคือ มันจะออกข้างโดยไม่ทำ low ใหม่ นะครับ มัน pattern น่าจะเป็น ขึ้น A ก่อนนะฮะ และที่เด้ง B เนี่ย B น่าจะเป็น นะแรงซื้อเยอะพอสมควรเกือบถึง high แล้วไม่ผ่านเนี่ยทิ้งลงมาขาหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นแฟดนะครับ น่าจะเป็นแฟด แล้วก็กลุ่ม C fail นะครับ C fail เนี่ยยก low วงจรประมาณนี้ลองจำดูนะครับ เขาขึ้นไปชุดหนึ่งแล้วก็จะย่อมา แล้วก็เด้งไปใหม่ แล้วก็จะย่อมา นะครับ แต่รอบนี้เนี่ยน่าสนใจก็คือว่ามันเริ่มยก low แล้วนะครับ มันมีโอกาสที่จะเป็น อันหนึ่งใช่ไหมและทั้งก้อนเนี่ยเป็นคลื่นสองเนี่ย อันนี้เป็นโซนสะสมนะครับ อย่างของคุณ เจี๊ยบนะแกบอกว่าแก buy อยู่ที่18ขออภัยนะ103เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นลักษณะของ103ดูของคุณเจี๊ยบนะ ที่ผมส่งรูปนี้ไปนะครับ ถ้าผมส่งรูปพวกนี้ไปนะครับ ถ้าเรามีฐานะฝั่งนั้นอยู่นะครับ ลอง ไม่มั่นใจแนวโน้มเนี่ยพิมพ์ไว้เลยนะ อย่างของคุณเจี๊ยบเนี่ยคุณเจี๊ยบบอกว่า buy ไว้103ถือยาวได้ไหมนะครับ ที่ผมตอบไปเนี่ย ถ้ามันผ่าน107ค่อยถือต่อนะครับ ไปทาง111 112นะครับ เดี๋ยวอธิบายความหมายนะ คือแต่ละ position ที่เราถือเนี่ยมีความหมายไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าบอกว่าของคุณเจี๊ยบเนี่ย buy 103เนี่ยแถวนี้ใช่ไหมเราตอนนี้กำไรอยู่ใช่ไหม นะครับ คือถ้ามันย่อมาไม่หลุด103.7เนี่ยนะครับ ภาพมันน่าจะเป็นการ ยก high ยก low กลับไปได้นะครับ ยก high ยก low ทีนี้ลักษณะถ้ามันผ่าน high เดิมมาเนี่ยมันมีโอกาสจะขึ้น ทีนี้ก่อนหน้านี้เราพูดว่าอันนี้มันขึ้นมาแล้วมันพักตรงเนี้ย เวลาเขาพักจบเนี่ย เวลาเขาไล่ขึ้นเนี่ยเขาจะไล่ขึ้นประมาณเท่าหนึ่ง นะครับ หรือว่ามากกว่า เพราะว่าเขาจะได้กำไรจากส่วนที่ต้นทุนเฉลี่ยตรงนี้ นะครับ หมายความว่าถ้างั้นคุณเจี๊ยบถามว่าถือยาวได้ไหม ให้มันผ่าน high นี้มาเนี่ย107ก็ลุ้นมาทางนี้ นะครับ โดยปกติเวลามันผ่าน นะครับ high เดิมมาก็ลุ้นมาทดสอบ Fibo 100เนี่ยนะครับ ถ้าผ่าน Fibo 100เนี่ยค่อนข้างชัวร์มันจะมาทางนี้ 111 กับ 112นะครับ แต่ถ้าบอกว่าเราต้นทุนดีนะครับ แล้วเราจะถือต่อในกรณีว่าเขาไปติดอยู่ประมาณ 112 แล้วย่อมาใหม่เนี่ยนะครับ ไม่มาซ้อน 107 เนี่ยมันจะขึ้นอีกชุดหนึ่งเราค่อยถือในรอบที่ใหญ่กว่า เพราะว่าต้นทุน buy เราค่อนข้างจะดี stop loss จะอยู่ที่นี่นะครับ วิธีการก็คือว่าเรา ขยับตัว trailing stop ตามไปนะ เวลากำไรเราก็ยกตามไปตามไปนะครับ ความเสี่ยงเราเป็นศูนย์แล้วนะครับ เวลาเขาจะลงมา ระบบขายใช่ไหมครับ ให้ระบบขายไปเลย นะครับ อันนี้เราจะได้ถือทนกว่า นะครับ แนะนำว่าก็ถ้ามันขึ้นไปเรื่อยก็ยกจุดทำอะไรตามไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะได้ถือได้รอบใหญ่กว่านะครับ เมื่อความเสี่ยงเราเป็นศูนย์เนี่ย เราก็จะถือทนได้กว่า นะครับ แล้วก็ตำแหน่ง 103 เนี่ยมันจะ ค่อนข้างจะได้เปรียบต้นทุนนะครับ ถ้าเขาข้ามตรงนี้ไปจริงเนี่ย 107 เนี่ยเราก็ถือยาวๆมันก็ได้ นะครับ อันนี้ส่วนของ USOIL นะ ถ้ามุมมองเปลี่ยนแปลงไงเดี๋ยวอัปเดตอีกทีนะครับ ถัดมานะคริปโตนะครับ BTC ETH เดี๋ยวก่อนที่มาดูคริปโตผมให้ดู ตัว Wall Street 30 หรือว่า US 30 นะ ตัว 30 ตัวใหญ่ดาวโจนส์นะ แนะนำว่าไปดู Time Frame Day นะฮะ ถ้า Time Frame Day เราจะเห็นว่ามันมีสัญญาณซื้อมาแล้ว 1 2 3 4 5 วันนะฮะ ก็มีโอกาสที่ คนถือหุ้นจะได้ ออกบ้างนะ เพราะว่าตอนนี้มันเหมือนสัญญาณจะเด้ง นะครับ แล้วก็แนวการเด้งเนี่ยมันยังไปต่อได้คาดว่านะ ตอนนี้เราเทรดในกรอบ 30,200 ขึ้นมา 31,100 นะ มีโอกาสจะขึ้นทดสอบแนวนี้นะ วันนี้วันศุกร์นะครับ ในวันนี้อาจจะมีโอกาสขึ้นมาทดสอบ Fibo สำคัญ นะครับ เดี๋ยวพอจบสัปดาห์อัปเดตอีกที นะครับ แต่ถ้าดูแล้วลักษณะแบบนี้เขาลงมาก่อนหน้านี้เป็นเทรนเล็กๆนะครับ ถ้าลงมาแบบนี้ลงเด้งลงเด้งลงเนี่ย อันนี้จบชุดแล้วนะครับ เขาจะให้ rebound ทีหนึ่ง นะครับ ถ้ามันคือการ rebound ก็จะเด้งประมาณนี้ นะครับ แต่ถ้ามันเป็นขาขึ้นกลับตัว มันจะทำ pattern ประมาณนี้ สังเกตไหมว่ามันจะต่างกัน นะครับ เวลาเราจะมองว่าเด้ง หรือว่าจะกลับตัว ขึ้นเนี่ยนะครับ สังเกตว่าขามันจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้ามันเด้งมันจะทำ3ขานะครับ แต่ถ้าเขาจะกลับตัวขึ้นเนี่ยมีโดยส่วนใหญ่จะเป็น5ขาขึ้นไป แล้วก็ค่อยย่อมาใหม่ ย่อมารอบนี้ไม่หลุดลงจะขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง วงจรแบบนี้เลยครับ ฉะนั้นนะครับในสำคัญของดาวโจนส์ในวันนี้ดูตรงนี้ครับ 30,900 ครับ 31,100 นะครับ ตอนนี้ประมาณ 30,700 มีโอกาสจะขึ้นมาประมาณสัก 400-500 จุดนะครับ ถ้าใครลองอยู่ก็ลองถือดูก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครถือหุ้นอยู่นะฮะดูราคาเปิดหุ้นบ้านเราวันนี้นะครับ ถ้า 10 โมงนะครับใกล้ใกล้ใกล้ 10 โมงเนี่ยยังเป็นแท่งฟ้าอยู่นะครับบ้านเราน่าจะ sentiment น่าจะเด้งกลับมาบ้าง นะครับ อันนี้ US 30นะครับ ตัว Wall Street 30 นะ ถัดมานะครับ มาดูคริปโตนะคริปโตผมคาดว่า มันสัญญาณเลิกกลับตัวแล้วนะครับ ในภาพ time frame day นะ คือก่อนหน้านี้อธิบายดูภาพใหญ่กันอีกที นะครับ ภาพใหญ่เราดู time frame week นะครับ ภาพของตัว BTC และก็ ETH เนี่ยทรงเดียวกันนะครับเดี๋ยวอธิบายทีละตัว ก่อนหน้านี้นะครับ BTC ลงมาแบบนี้ครับ แล้วก็เด้งแล้วก็ลงมานะ สังเกตว่าสัปดาห์ที่แล้วทำไส้ สัปดาห์นี้เริ่มจะ ทำไส้บนไส้ล่างใช่ไหม นะครับ แบบนี้มันมีแรงซื้อกลับมานะครับ ในภาพลอง เราเห็นมันลงแบบนี้ลงเด้งลงเด้งลงเนี่ย อันนี้มองจะว่าจบขึ้น C แล้วก็ได้ นะครับ คือขามันครบแล้วนะครับ ทีนี้สัญญาณว่าจะกลับตัวเนี่ย จริงๆมันต้อง confirm ด้วยผ่าน high นี้ แต่ว่าถ้าเราไปดู detail ย่อยเนี่ย เราเริ่มเห็นสัญญาณว่ามันมีโอกาสจะเด้งกลับแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูใน time frame ที่เล็กลงนะครับ เราจะดูตั้งแต่ low นี้ไปนะครับ mark เส้นนอนไว้เส้นหนึ่งนะครับ ในภาพใหญ่เราอาจจะต้องดูเส้นคำสั่งตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ตี trend line แบบนี้ไว้นะครับ ถ้าในภาพใหญ่ก็ยังมองว่าแค่ นะครับ หยุดลงนะครับแล้วจะออกข้างๆมา ถ้าในภาพช็อตถัดมาเราเห็นว่า detail ตรงนี้ลงเด้งลงเด้งลงนะครับผมจะตี trend line ผ่านตรงนี้มานะครับความชันที่ใกล้สุดก็ ประมาณนี้นะครับ BTC อาจจะต้อง sideway up ไปประมาณอีกสักอาทิตย์2อาทิตย์นะครับกว่าจะเปลี่ยนแนวโน้มนะ แต่ว่าตอนนี้เริ่มจะมีสัญญาณว่าเขาหยุดลง นะครับอาจจะมีข่าวดีสำหรับคนที่ติดดอยไม่สูงมาก นะครับถ้าใครติดดอย อยู่ต่ำกว่า นะครับ low นี้นะ25400เนี่ยสัปดาห์หน้าลุ้น น่าจะถึงนะมีโอกาสถึง นะครับอันนี้ในภาพใหญ่ใช่ไหมถ้างั้นในภาพรอง พอภาพรองเนี่ยเราเปลี่ยนไปดู time frame ที่เล็กลงนะครับแนะนำว่าไปดูสัก4ชั่วโมงเลยครับ พอ4ชั่วโมงเราเห็นว่าพูดถึง low อยู่นี่ใช่ไหม สังเกตว่ารอบแรกมันขึ้นไปแล้วชุดหนึ่ง นะครับพอขึ้นไปชุดเนี่ยตี trend line ไล่กำจัดเนี่ยมันหลุดมาแล้วใช่ไหมพอหลุดมาเนี่ยมันเป็นการย่อ นะครับเวลาเป็นการย่อ เราก็จะวัดย่อดูนะครับถ้าย่อน้อยๆนะครับมันมีโอกาส new high เลยครับ แบบนี้นะ ลงมาเท่าไหร่ครับเกือบ 50% และตอนนี้ sentiment เหมือนจะแรงซื้อกลับไปแล้วนะ พอซื้อกลับไปเนี่ยเราวัดดูว่าเขาขึ้นมาแล้วเท่าไหร่นะเราก็จะวัดจาก high จาก low ตรงนี้ ตรงนี้มันขึ้นมาจ่อๆ 8% นะครับ ถ้ามันผ่าน 8% เนี่ยมันขึ้นมาทดสอบ high เดิมแล้วมีโอกาสขึ้นต่อแต่ใน detail ย่อยๆเห็นไหมว่ามันมียก high ยก low ตรงนี้ นะครับผมคาดว่ามันจะ new high ได้นะ ถ้าและอันสั้นนะครับถ้าใคร buy ไปแล้วนะยก high ยก low นะครับ สัดส่วน1ต่อ1นะ 100% เนี่ยอยู่นี่ 21,300 นะครับ ถ้ามันผ่าน 21,300 มามีโอกาสทดสอบ high เดิมนะครับ 27,000 21,700 ถ้าผ่าน 27,000 มี 22,000 นะตรงนี้นะครับถ้าอย่างนั้นเป็นภาพเป็นยก high ยก low 1 2 3ย่อ4ขึ้น5ก็จะขึ้นต่อได้นะครับมาทางนี้เลย 22,500 23,000 นะครับ ก็ลักษณะเวลาเขาจะเอาขึ้นเนี่ยนะครับ มันต้อง confirm ด้วยการผ่าน high เดิมมาและตอนนี้โมเมนตัมมันเหมือนจะได้แล้วด้วย นะครับถ้าใคร buy มาแล้วนะ ถ้าใคร buy มานะครับ ต่ำกว่า 20,800 เนี่ยลองถือดูก่อนก็ได้นะครับมีโอกาสทดสอบ high นะครับถ้าผ่าน high ก็ถือมานี่ 22,500 หรือว่า 23,100 นะครับอันนี้ส่วนของ BTC นะ ด้านล่างเนี่ยมันเป็นการยก low แล้ว นะครับลักษณะเวลาเราสมมติว่าเรามองว่ามันจะขึ้นเนี่ย ถ้าเราตกรถเนี่ยเราต้องดูลักษณะการย่อก่อนนะเพราะว่าถ้าย่อมาแล้วได้เปรียบต้นทุนเนี่ยเราพอถือได้ นะครับการที่การจะกลับตัวเนี่ยสัญญาณมันต้องมี เริ่มหยุดลงก่อนนะลงมาก่อนเนี่ยพอเริ่มหยุดลงมันมียก high ยก low ยก high ยก low ยก high ยก low ใช่ไหมครับ ในรอบเล็กกว่า1 2 3 4 5ในรอบพอจบหนึ่งชุดใช่ไหมเขาจะย่อทีหนึ่ง นะครับเนื่องจากว่าชุดย่อเนี่ยมันย่อไม่ลึกนะครับ 1 2 3 4 5นะครับ นับ high 1ไว้นะครับ และที่ลงมา A B C นะครับ C มันสั้นนะครับ low 2เนี่ย C สั้นนะครับ มันจะขึ้นต่อขึ้นยก high ยก low เนี่ยมีโอกาสเป็นแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวพอผ่านมาก็ขึ้นต่อ นะครับ ถ้าใคร buy ไปแล้วถือก่อนนะครับ ส่วนของ BTC นะ ETH นะครับ ETH คล้ายกันเลยครับ นะถ้าใครเทรดคริปโตนะเลือกตัวหนึ่งนะครับ เทรดตัวไหนก็ตัวนั้นนะ เพราะว่ามันทางเดียวกันนะครับ คือถ้าเราถูกทางถูกทั้งคู่ นะครับ ถ้าผิดทางเนี่ยผิดทั้งคู่ ฉะนั้นเลือกเอาตัวหนึ่งนะครับ เอาเลือกตัวที่ถนัดนะ ครับ บางคนก็ชอบ Ethereum บางคนก็ชอบ BTC นะครับ เหมือนกันนะครับ ใน BTC กับ ETH เนี่ย ก่อนหน้าลงมาเหมือนกัน นะครับ แล้วก็มียก high ยก low ยก high ยก low นะครับ1 2 3 4 5แล้วก็ย่อเหมือนกัน สังเกตไหมเหมือนพี่กับน้องนะครับ เดี๋ยวลองวัดย่อดูนะครับ เห็น high เห็น low นะครับ เห็น high low เห็น low นะครับ เห็น high เราวัด Fibo retest ลงมาเกือบ 50%นะครับ แบบนี้ new high ได้ นะครับ detail ย่อยๆขึ้นเป็นขึ้น 1 ย่อ 2 ขึ้น 3 ย่อ 4 ขึ้น 5 นะครับ จบแล้ว 1 รอบนะ แล้วก็ correction เป็น zigzag นะครับ C สั้นนะครับ ตรงนี้ พอ C สั้นเนี่ย สังเกตว่ามันหลุดลงมาหน่อยเดียว นะครับ แล้วลงมาแทนสำคัญด้วย คือผมจะบอกว่าถ้าใคร เทรดนะครับ แนะนำว่าไปหัดวัด Fibo นิดนึงนะ เพราะว่ามันสำคัญเรามากนะ คือลองเห็นไหมลองดูนะ ถ้าผมวัด high วัด low ตัวนี้ไว้ นะครับเขาให้มันแตะแนว 50%แล้วก็ไล่ไล่ขึ้น แต่ว่าใน detail ย่อยๆมันจะมีว่าย่อเด้งย่อใช่ไหม นะครับ ถ้าเราสามารถเอา Fibo นะครับ ดูกับวิธีการดูแนวโน้ม ของกราฟได้นี่จะดีมากนะครับ ถ้าเราเข้าใจเรื่อง Elliott Wave หน่อยเนี่ย จะเข้าใจเลยว่ามันขึ้นแบบนี้จริงๆ 1 2 3 4 5 แล้วก็ย่อ A B C ชุดนี้ 1 2 3 4 5 เนี่ย มีโอกาสแบบนี้เหมือนกันนะถ้างั้นเดี๋ยวผมจะวัดเป็นไอเดียให้ดูนะ ถ้าในกรณีว่ามันขึ้นเป็นเทรนด์นะครับ ในภาพเล็กๆเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้ เขาจะขึ้นเป็น ยก high 1นะครับ ย่อ low 2เนี่ยขึ้น high 3ที่ทางนี้นะ ถ้าใคร buy Ethereum มาแล้วนะครับ ลองถือดูนะ ยก high ยก low นะครับ ถ้าเป็นสัดส่วนขยายขึ้นมานี่นะครับ 1,235 นะ ถ้าย่อมาทีไม่มาซ้อน high 11125 นะ ภาพมันจะกลายเป็น ย่อแล้วไปขึ้นต่ออีกชุดหนึ่งนะครับ เขาจะยืนยันขึ้นต่อเมื่อเขาผ่าน high เดิมก่อนหน้าตรงนี้มานะวิธีมองก็มองแบบนี้นะครับ ในภาพใหญ่ 1 2 3 4 5 เรานับเป็น high 1 ไว้นะครับ เราพิจารณา high sideway down A B C นับเป็น low 2 ไว้นะครับ อันนี้เป็น high ถัดมาเราเป็น high 3 นะ จริงๆ ถ้าเข้าใจเรื่อง wave เนี่ยนะครับ มันจะเป็นนับ 1 นับ 2 นับ 3 แต่ว่า High 1เนี่ยเรามอง high นะครับ ฝั่ง2เนี่ยเรามอง low นะครับ ฝั่ง3เนี่ยเรามอง high ผมก็เลยเขียนว่า high 1 high 2 high 3มันมีบางประเภทเหมือนกันที่มันขึ้นแบบนี้ เนี่ยแต่ว่ามันไม่ใช่1 2 3นะครับ มันอาจจะเป็น A เป็น B แล้วก็เป็น C เนี่ย สามขาเหมือนกันนะครับ ลักษณะ movement 3ขาเหมือนกัน แต่เดี๋ยวเราค่อยมาดูชุดต่อว่ามันจะเป็น 4 หรือว่ามันเป็นอย่างอื่น นะครับ แต่ว่าเราเหตุผลที่ว่าต้องเขียน high 1 high 2 ไว้นะครับ เพราะว่า ผมจะดูไอ้ขาที่ 3 ด้วยมันยืดขนาดไหน นะครับ แต่ถ้าขา 3 เนี่ยมันยืดไม่มาก มันอาจจะเป็นแค่ A B C ก็ได้นะครับ แต่ในทิศทางมันเดียวกัน นะครับ ถ้าอย่างนั้นใคร buy Ethereum มาแล้วนะครับ ต่ำกว่า 1130 เนี่ยลองถือดูก่อนนะ มีโอกาสจะขึ้นมาทางทดสอบ high เดิมนะครับ 11 1192 นะครับ หรือว่าผ่าน 1,200 มี 1,235 นะครับ 1,270 1,325 นะครับ ไอเดียของ ภาคเช้านะมี XAU นะครับ Dollar Index US Oil นะครับ US30 แล้วก็ Bitcoin Ethereum นะ สวัสดีครับ